大家好，我是zhanglaoshi。今天我们来学习中国人常用称赞的句子。สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนคำชมที่คนจีนใช้บ่อยนะครับ 赞赞 คำนี้ใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวันและทางเน็ตด้วยนะครับ หมายถึงยกนิ้วให้ที่คนทำได้ดีมากเยี่ยมมาก ถ้าทางเน็ตหมายถึงเวลาเราลงคลิปลงอะไรทำอะไรกดไลค์ให้เรียกว่า赞นะครับ เก่งก็赞ยกนิ้วให้คนหมายถึงที่คนทำสุดยอดนะครับ很好很好ดีมาก很棒很棒เยี่ยมมาก你做得很棒ที่คนทำเยี่ยมมาก厉害厉害คำนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ สมมติคนอื่นทำอะไรได้สุดยอดแท้เจ๋งมากเราก็บอก厉害太厉害了真厉害牛掰牛掰คำนี้ก็ชมแบบทำได้สุดยอดเท่แต่คำนี้จริงๆมาจากอีกคำหนึ่งแต่คำนี้ไม่ค่อยสุภาพนะครับ แต่วัยรุ่นคนจีนพูดบ่อยแทบเกือบทุกคนเคยพูดคำนี้เรียกว่า牛逼太牛逼了หมายถึงชมสุดยอดมาก แต่แค่ไม่สุภาพเราก็เลยเปลี่ยนคำอื่นมาแทนคำหลังนะครับเรียกว่า牛掰牛掰หรือว่า牛人牛人คำนี้กับ牛掰หรือว่าคำเมื่อกี้ที่เราพูดความหมายใกล้เคียงกันหมายถึงชมคนที่ทำสุดยอดเก่ง ไม่ว่าแสดงหรือว่าร้องเพลงทำอะไรต่างๆ大神大神ความหมายตรงๆหมายถึงพระเจ้ายิ่งใหญ่เรียกว่า大神คล้ายๆ神仙หมายถึงเทวดาแต่大神เราชมคนอื่น สมมติเพื่อนเล่นเกมเก่งมาก สุดยอดมาก เราสามารถเรียกเขา大神หรือว่าเขาทำฝีมือหรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านอย่างที่ดีมาก สุดยอดมาก เราสามารถชมเขาว่า大神你真是大神太神了高手高手ผู้เชี่ยวชาญหมายถึงคนที่ทำอะไรเก่งมาก สุดยอดมาก เราสามารถใช้คำนี้ชมเพื่อน ชมคนอื่นได้นะครับ你真是高手太高了优秀优秀ถ้าสมเพื่อนสอบทุกครั้งได้ที่หนึ่งเราบอก你真优秀หมายถึงสุดยอดมาก你太优秀了绝了绝了น่าทึ่งจริงๆ ถ้าสมเพื่อนเต้นรำสวยมากเท่มาก เราบอก绝了绝了หมายถึงสุดยอดแล้ว สุดๆแล้วไม่มีอะไรดีกว่านี้เรียกว่า绝了超凡超凡超หมายถึงซูเปอร์凡ธรรมดา超凡ถ้าเราไปความหมายตรงๆซูเปอร์ธรรมดา แต่จริงๆเป็นไม่ธรรมดาเลยหมายถึงเก่งมากสุดยอดมาก ไม่ธรรมดานะครับ佩服佩服ยอมรับ ถ้าสมเพื่อนทำอะไรเก่ง เราสู้ไม่ได้ เรายอมรับเขาเก่ง เราบอก佩服佩服你太厉害了อันนี้คือยอมชื่นชม好厉害好厉害好厉害เจ๋งมาก เวลาเขาทำอะไรได้ดีมากเจ๋งมาก好厉害你真的好厉害超级棒超级棒超级棒超级ความหมายก็ซูเปอร์เหมือนกัน棒หมายถึงเจ๋งสุดเจ๋ง酷极了酷极了酷极了เท่มาก สุดยอดมาก太赞了太赞了太赞了赞เมื่อกี้คำแรกเราจะอธิบายแล้ว太赞了หมายถึงสุดยอดมาก ยกนิ้วให้ดีมากเลย酷毙了酷毙了酷毙了ถ้าเพื่อนแสดงอะไรบางอย่างเสร็จแล้ว เราชมเขาว่า酷毙了หมายถึงที่เขาทำสุดยอดเจ๋งมากหรือว่าบางทีเราสามารถชมที่เขาใส่เสื้อ สมมติเขาใส่เสื้อหล่อเท่今天你穿的酷毙了ที่วันนี้ใส่เสื้อเท่มากสุดยอดมากนะครับ帅呆了帅呆了帅呆了ความหมายเท่ากับเมื่อกี้คล้ายๆกัน酷毙了นะครับ เวลาชมเพื่อนชมอะไรเขาทำได้เยี่ยมเยี่ยมดีมากหรือว่าเรื่องใส่เสื้อเรื่องหล่อเราพูด酷毙了帅呆了ได้เหมือนกันนะครับ你今天帅呆了วันนี้คนสุดหล่อมากเลย无敌了无敌了无敌了无หมายถึงไม่มี敌หมายถึงศัตรูไม่มีฝ่ายข้ามไม่มีใครสู้ได้无敌了หมายถึงไม่มีใครสู้เราได้ เราไม่มีฝ่ายตรงข้าม ไม่มีศัตรูก็คือเราดีที่สุด สุดยอดที่สุดนะครับ太强了太强了太强了แกร่งมาก เวลาชม你太强了คนแกร่งมากเลย真有才真有才真有才คำนี้สามารถชมสองด้านนะครับด้านบวกกับด้านลบด้วยนะครับ เรามาดูด้านบวกหมายถึงเขาทำอะไรได้สุดยอด มีความสามารถ มีความรู้ เราชมเขาว่า真有才真有才มีพรสวรรค์มาก ถ้าสมมติด้านลบใช้พูดประชดก็ได้นะครับ สมมติเพื่อนทำอะไรไม่เก่ง ไม่ดี ควรจะทำง่าย ใครก็ทำได้ แต่เพื่อนทำไม่เป็น แล้วเราว่าเขาว่า你真有才หมายถึงประชดนะครับหมายถึงรู้สึกง้อหน่อยนะง้อไปนะ干得好干得好干得好ทำได้ดีมาก真不一般真不一般真不一般ไม่ธรรมดาเลย ไม่ธรรมดาเลยหมายถึงดีมากสุดยอดมาก你真不一般เวลาชมทำอะไรเขาดีมากใช่ไหม你真不一般คุณไม่ธรรมดาเลยนะ干得漂亮干得漂亮ทำได้สวยงามทำได้ดีมาก你真能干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 คุณทำได้ดีมากหรือว่าคุณมีความสามารถมากนะครับ ในการทำงานหรือว่าในการเรียนถ้าสมมติเขาทำงานดี你真能干表现不错表现不错表现不错表现หมายถึงแสดง不错ไม่เร็วแสดงได้ไม่เร็ว ก็มีความหมายว่าทำได้ดีมาก คือชมเหมือนกัน你很有信心你很有信心你很有信心เวลาเขาทำอะไรมีความมั่นใจในตัวเองเราก็ชมเขาว่า你很有信心หรือว่า很เปลี่ยนเป็น真ก็ได้你真有信心你真有眼光你真有眼光你真有眼光คุณมีสายตาที่เฉียบ เวลาเราซื้อของซื้อเสื้อผ้าสวยดีหรือว่าเราหาแฟนแฟนหล่อเท่มีความสามารถหรือว่าในการทำงานเราเป็นหัวหน้าเรารับ ลูกน้อง รับสัมภาษณ์ เราต้องเลือกลูกน้องมาทำงานแล้วเราลูกน้องที่เราเลือกมีความสามารถทำงานดีเรียกว่า你真有眼光ใช้ได้หมดนะครับ做得非常好做得非常好做得非常好ทำได้ดีมากเลย做得好极了做得好极了做得好极了เวลาเราสั่งงานให้นักเรียนหรือว่าให้ ลูกน้องทำงานบางอย่างแล้วเขาทำได้ดีมากสุดยอดมากเราก็ใช้คำนี้ชมนะครับ太有水平了太有水平了太有水平了水平หมายถึงระดับ太有水平了มีระดับมากเลยมีระดับมากก็หมายถึงเก่งมากสุดยอดมากทำจริงมากนะครับ你非常专业你非常专业你非常专业专业หมายถึงผู้เชี่ยวชาญ professional เวลาเขาทำอะไรสมมติเพื่อนทำอะไร professional มากแล้วก็ชมคำนี้你非常专业หรือว่า你太专业了惊艳到我了惊艳到我了惊艳到我了惊艳หมายถึงทึ่ง惊艳到我了ทำให้ผมทึ่งเลยหมายถึงที่คุณทำเจ๋งสุดยอด ผมทึ่งเลย你很有品味你很有品味你很有品味คุณมีรสนิยมที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ 你的笑容很迷人。你的笑容很迷人。你的笑容很迷人。รอยยิ้มของคุณมีเสน่ห์มากนะครับ你真是太出色了。你真是太出色了。你真是太出色了。คุณเป็นโดดเด่นมากเลยนะครับ你怎么这么优秀？你怎么这么优秀？你怎么这么优秀？ทำไมคุณยอดเยี่ยมขนาดนี้ทำไมคุณสุดยอดโดดเด่นขนาดนี้นะครับ你很有领导才能。你很有领导才能。你很有领导才能。คุณมีความสามารถที่เป็นผู้นำนะครับ你看上去帅呆了。你看上去帅呆了。你看上去帅呆了。คุณดูทึ่งมากเลยหรือว่าคุณดูหล่อสุดยอดเลย你的中文令人惊讶。你的中文令人惊讶。你的中文令人惊讶。ภาษาจีนของคุณทำให้คุณตกใจเลยหมายถึงภาษาจีนของคุณดีมากเก่งมากนะครับโอเคประโยคที่เราชื่อวันนี้มาแนะนำจะเป็นประโยคที่คนจีนใช้ชื่นชมพูดบ่อยในชีวิตประจำวันนะครับถ้าใครมีประโยคอื่นที่ใช้ชื่นชมเราสามารถคอมเมนต์บอกเราชื่อด้วยนะครับ好，感谢同学们收看，再见。